สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการนักข่าวทีวีนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีเอา intro อยู่หน้าคลิปนะครับผม นะครับอันนี้อยู่กับเพื่อนผมครับไอโนจอมอ้วนนะครับเพิ่มเติมคือไขมันนะครับผม
โอ้ยไอ้สัตว์ไม่ใช่ละเออ
นะครับไอโนคนเดิมครับเพิ่มเติมคือไขมันนะครับ
เออชอบ
มันมี channel แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ channel มันไว้นะครับก็ไปกดอย่าไปกดติดตามเลยครับพิมพ์เม้นด่ามันเลยครับผมโอเคอย่าไปกดไลค์นะครับกด dislike ครับผม
เออช่างมึงเออช่างมึงเออแล้วแต่ครับ
<laughs> โอเควิธีเอา
แล้วแต่
intro ต่อหน้าคลิปนะครับนี่คุณให้คุณพิมพ์ตามผมนะครับ
เออ
intro เอ้ย Windows Live อะไรนะเดี๋ยวผมพิมพ์บอกไอ้โน่
อ้าววินโดว์เลย
เดี๋ยว อะไร Windows Live Movie อะไรนี่แหละครับให้คุณกดเข้าไปครับ นี่ครับ
เอานะครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ครับผมซีซี
อันนี้ผมเป็นคนบ้าจี้
ผมซีซีนะ
นะครับถ้าเกิดคุณยังไม่มีแบบผมนะครับคุณให้คุณเขียนไปเลยว่าคำว่า Windows W I เอ้ยแป๊บนึงรอก่อน
Windows
W I N
Windows I N นะครับ
W I N แล้วก็ D O W
ครับ D O W นะครับ
พูดตามนะครับเขียนคำว่า Windows นะครับ W I N หรือ
เออ Windows
W นะครับ W I N D O
W I N
W
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมัวหรือเปล่าเนี่ยดีดีนะ
W
W I N O
W I N D O W นั่นแหละครับ
W S S
มันจะเป็นรูปอันนี้ครับผมนี่มันจะเป็นรูปอย่างนี้ครับผม ให้คุณลากมาตรงหน้าจอมันก็จะเป็นอย่างนี้พอคุณกดเข้าไป มันจะเป็นอย่างนี้ครับผมให้คุณลากไฟล์ คลิปของคุณนะครับ สมมุตินะเอาไฟล์คลิปอะไรดีวะ สมมติเอาไฟล์คลิป intro ผมก่อน ไอ้คลิปอะไรดีวะ
เดี๋ยวมานะมึง
เอาไฟล์คลิปอะไรดีวะ
เพื่อนหนึ่งเออเดี๋ยวกูมานะ
เออไปดิ เก็บสมมติคุณเอาไฟล์คลิปมา เฮ้ยสมมติอันนี้เอา intro ผมมาก่อน สมมติ intro นี่คือคลิปนะครับ ก็ลากไปในนี้ ชึบกด play มันจะเป็นอย่างนี้ สมมติ แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับมาต่อกันนะผม โอเคแบบนี้ใช่ไหมสมมุติอันนี้เป็นคลิปนะครับผมให้คุณลาก intro นะครับอันนี้ intro ที่ผมทำให้เพื่อนผมนะครับ ให้คุณลาก intro มาตรงหน้านี้ครับผมตรงนี้ แล้วคุณไปวางข้างหน้าเลยครับห้ามวางข้างหลังนะครับวางข้างหน้า ปึ๊บแล้วก็รอ
อืม
เสร็จแล้วกดเริ่มเลยครับ play อะไรนะ
เอาครับแล้วก็รอ
play หรือกด space มาครับ ครับแป๊บนึงนะครับ
เออเดี๋ยวเสียงมันเล็ก
อ๋อนี่มันกำลังดาวน์โหลดครับ นี่ถ้าเกิดมันวางหน้าไฟล์มันจะเป็นตรงนี้ครับ งั้นขอตัดไปก่อนนะครับผม โอเคพอมันไม่มีหลอดตรงนี้แล้วครับให้คุณกดเริ่มครับผมแล้วก็ spacebar นะ เขาจะเป็นอย่างนี้เอาเฮ้ย นะครับ ถ้าเกิดตอนแรกวิดีโออันนี้อาจจะ lag ๆนะครับ ก็ นะครับดูไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็หาย lag เองนะครับ ไปเรื่อย ช่างมันนะครับโอเค นะแล้วคุณเสร็จแล้วคุณแล้วพอคุณจะ save ให้กด save as ครับผม แล้วมันก็จะให้คุณเลือกว่าคุณจะเก็บไว้ไฟล์ไหนได้ไหนโอเคนะครับ หรือจะไฟล์ไหนก็ได้ครับผมถ้างั้นผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับบาย